เดี๋ยวแป๊บนึงขอตั้งสมาธิในการขับรถ เอาแก๊สเก้าห้า สวัสดีค่ะอยู่กับแจมนะคะวันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่แปลกๆนิดนึงนะคะเปิดกันบนรถวันนี้นะคะจะพามาดูเรื่องที่มีสาระซึ่งปกติที่ช่องนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะคะ มีแต่สาระที่ตื้นๆนะคะแต่ตอนวันนี้นะคะ วันนี้แจมขับรถนะคะไม่ได้จะพาไปเที่ยวไหนวันนี้เราจะพาไปดูสาระของการเติมน้ำมันกันค่ะหลายๆคนนะคะก็เติมน้ำมันเอ๊ะทำไมจะต้องมีการให้ความรู้ให้สาระกันด้วยหรอเติมน้ำมันก็เติมน้ำมันนะคะเพราะว่ารถมันหิวข้าวนะคะก็ต้องเติมน้ำมันแต่ ช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นข่าวนะคะโอ้โหเยอะเลยดังมากนะคะ
มันเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวคุณเหมือนกันเรื่องราวของปั๊มน้ำมัน
ข่าวเกี่ยวกับว่าปั๊มน้ำมันหรือว่าอะไรก็ตามนะคะเติมน้ำมันผิด ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อรถของเรามากนะคะเห็นไหมคะว่าค่าเสียหายเนี่ยหลังจากที่ปั๊มเขาเติมน้ำมันผิดเนี่ยเป็นแสน
เป็นแสน
บางคนโชคดีก็อาจจะไม่ถึงแสนบางคนเครื่องพังเลยเนี่ยเป็นแสนนะคะรถแพงๆอย่างเจ้าม้านะคะอย่างเฟอร์รารี่เนี่ย ถ้าเติมน้ำมันผิดขึ้นมานี่บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะก็ ปาดเหงื่อแน่นอนค่ะเพราะว่าแค่ขับนะคะเราก็ยังปาดเหงื่อเลยค่ะถ้าเติมน้ำมันผิดแต่เครื่องมันพังขึ้นมาเนี่ยแย่แน่ๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้แจมจะพามาดูสาระการเติมน้ำมันรถกันนะคะว่าช่วยป้องกันถ้าจะเติมน้ำมันผิดหรือเติมยังไงเนี่ยมีเรียกว่าสาระอะไรที่เราควรจะต้องรู้นะคะในการเติมน้ำมันเพราะฉะนั้นยังไงแล้วช่วงนี้มีข่าวเติมน้ำมันผิดนะคะที่ปั๊มน้ำมันแจมก็จะพามาดูสาระในการเติมน้ำมันกันสักหน่อยไปค่ะตอนนี้กำลังขับรถนะคะไปเติมน้ำมันเนื่องจากน้ำมันหมด อ่ะมาค่ะ ถึงปั๊มแล้วค่ะ ถึงปั๊มปุ๊บ ลืมเอากระเป๋าตังค์มา แล้วคันนี้ที่ชาร์จน้ำมันมันอยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้าย อันนี้แล้วกัน เอ้ยทำไมเปิดไม่ได้
ดีครับ
เอาเอาแก๊สเก้าห้าค่ะ
ครับเก้าห้า
ส่วนใหญ่นะคะปั๊มที่เขาจะแจ้งให้ดับเครื่องยนต์ อ่านอ๋อเปิดฝาถัง ก็อันนี้นะคะแล้วก็มาถึงที่เติมน้ำมันแล้วเพราะฉะนั้นนะคะหลายๆคนจะเห็นตรงป้ายข้างหน้านี่มันก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะคะปั๊มส่วนใหญ่บางปั๊มก็อยู่ที่คนนะคะจะพูดหรือไม่พูดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเป็นกันไหมคะเวลาเราจะเติมปั๊มน้ำมันเนี่ยเราก็เติมน้ำมันนะพอเราบอกเสร็จว่า พี่คะแก๊สเก้าห้าเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ ลูกค้าครับขอความกรุณาดับรถด้วยครับเวลาที่เราปิดกระจกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะคิดในใจหรือบ่นอุทานมาบนรถดับทำไมร้อนจะตายเป็นไหมแจมก็เป็นร้อนนี่ตอนนี้นี่เหมือนหมูอบเลยนะคะแต่การดับรถเนี่ยขณะเติมน้ำมันนะคะถือเป็นเรื่องที่ดีถือเป็นเรื่องที่ช่วยเราเนี่ย save นะคะ save เรื่องเกี่ยวกับเวลาหากปั๊มเนี่ยเติมน้ำมันผิดหรือว่าเติมอะไรผิดนะคะเพราะว่ามันยังเวลาเราดับรถนะคะน้ำที่เพิ่งเติมเข้าไปใหม่เนี่ยอะไรก็ตามนะคะมันยังโดนกักไว้อยู่เหมือนเขายังไม่ได้เปิดพูดง่ายๆยังไม่ได้อ้าปากเพื่อเอาเข้าเข้าไส้ไปอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเติมผิดเนี่ยเวลาเราดับรถนะคะเราก็ไม่ใช่นั่งเล่นโทรศัพท์ลอยๆไปนะคะหันไปมองบ้างว่าเอ๊ะคุณพี่หนูเนี่ยเติมแก๊สเก้าห้าคุณพี่เติมอะไรไปนะคะ เดี๋ยวเอาเขียนบิลให้ด้วยค่ะ
มีบัตรสะสมแต้มไหมครับ
เบอร์ค่ะจดเลยค่ะ
สายจะเป็นรถด้วยป่ะครับ
เพราะฉะนั้นนะเวลาเรานั่งอยู่บนรถเนี่ยไม่ใช่นั่งเล่นแต่โทรศัพท์นะคะหันไปมองบ้างว่าคุณพี่คะหนูเติมแก๊สเก้าห้าคุณพี่เอา อี ยี่สิบมาใส่หรือเปล่านะคะเพราะว่ายังไงคะถ้าเราเนี่ยสตาร์ทรถไปด้วยและก็เติมน้ำมันไปด้วยนะคะเวลาเติมอะไรผิดออกมาเนี่ยมันก็อ้าปากรออะลงไปถึงไส้เลยค่ะเพราะฉะนั้นห้องเครื่องหรือไส้รถนะคะก็จะเสียนะคะแต่ว่าถ้ายังไม่ได้สตาร์ทรถเนี่ยมันก็ยังมีการปิดไว้ก่อนนั่นเองค่ะก็เหมือนที่ตรงนี้นะคะจริงๆเขาก็มีคำแนะนำเห็นไหมคะห้ามสูบบุหรี่ห้ามเล่นโทรศัพท์ห้ามทำให้เกิดประกายไฟนะคะและรูปสุดท้ายก็คือห้ามสตาร์ทรถนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะที่มีทั้งความสงสัยนะคะแจมเชื่อได้เลยว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องมีคนสงสัยนะคะเพราะขนาดแจมเนี่ยคุกคีอยู่กับรถแจมยังไม่เข้าใจเลยค่ะแรกๆว่าทำไมร้อนจะให้เป็นหมูอบเลยมั้งดูแดดประเทศไทยด้วย สี่สิบสอง สี่สิบสามแล้วเนี่ยจะให้ดับรถทำไมแค่นี้ก็จะอยู่ไม่ไหวแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เอาเป็นว่าสำหรับแจมนะคะที่คุกกี้อยู่กับรถมาตั้งนานเนี่ยก็ ไม่ได้รู้เรื่องนะคะว่าทำไมเหตุผลอะไรข้อดีอะไรนะคะของการดับรถตอนเติมน้ำมันแต่ตอนนี้ก็ทราบแล้วเพราะฉะนั้นทนร้อนแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะถ้าไม่เขียนบิลเหมือนแจมนะคะก็ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วค่ะแต่ถ้าเขียนบิลแล้วก็บอกเบอร์ด้วยแล้วเออพนักงานอาจจะงงๆนิดนึงก็อาจจะนานนิดนึงนะคะแต่ก็เพื่อเครื่องยนต์ของเราเพราะอะไรรู้ไหมคะการซ่อมเครื่องยนต์อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะถ้ามันลงไปแบบโอ้โหโดนเยอะเนี่ยมันก็เป็นแสนเลยนะคะแต่ถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยเติมผิดหันไปเติมผิดเนี่ยง่ายๆเลยคือถ้ายังไม่ได้สตาร์ทรถเพราะฉะนั้นมันจะกักไว้อยู่เราก็ทำการดูดออกให้หมดนะคะดูดจะด้วยวิธีใดก็ได้ขอให้ออกให้หมดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการดับรถขณะเติมน้ำมันเนี่ยช่วย save นะคะ save ความปลอดภัยของเครื่องยนต์รถเราแล้วก็ save ความปลอดภัยของเราด้วยค่ะหากเด็กปั๊มนะคะหรือปั๊มปั๊มนั้นเนี่ยเติมน้ำมันผิดนั่นเองค่ะ ไปค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งสติแบบค่ะร้อน <laughs> ก็ข้อดีค่ะอย่างที่บอกว่าข้อดีเขาก็มีแต่ข้อเสียเขาก็ เขาเขาก็มีนิดนึงเพราะฉะนั้นเอาเราก็จะต้อง ทำใจวางใจกันนิดนึงนะคะสำหรับการดับรถอ่ะแต่ตอนนี้มันก็โอเคค่ะหลายแสนเนี่ยถ้าเสียซ่อมเครื่องไปอ่ะ มันก็เหนื่อยนะคะแล้วต้องไปต่อสู้กับเด็กปั๊มนะคะหรือว่าปั๊มถ้าหากปั๊มเนี่ยผิดด้วยนะคะมันก็เสียเวลาทั้งเขาเสียเวลาทั้งเรานะคะแต่ ถ้าใครเติมน้ำมันผิดรถมีปัญหาหรือว่ารถเนี่ยเครื่องยนต์มีปัญหาพังนะคะสามารถสไลด์รถมาที่ TKF Racing ได้เลยนะคะเรามีอุปกรณ์พร้อมมากนะคะในการทำเครื่องซ่อมเครื่องทุกอย่างนะคะผ่านมาหมดแล้วชมผลงานได้ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครสนใจคำใช้บริการที่ ที เค เอฟ นะคะก็ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะหรือว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์ที่เหมือนจะมีสาระขึ้นมากว่าทุกๆคลิปนิดนึงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แจมด้วยนะคะวันนี้ก็หน้าที่หลักนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนค่ะ นายใช้ให้มาเติมน้ำมันรถ นี่ค่ะหน้าตานายไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ทุกครั้งที่เติมน้ำมันรถไม่ควรสตาร์ทเครื่องครับ เคสเนี้ยจริงๆ ถ้าเจ้าของรถไม่ติดเครื่องความเสียหายมันจะไม่เยอะขนาดนี้ครับ